พอมันเป็นปีเนี้ยที่มันมี Bitcoin ETF เนี่ย ทำให้ไม่สามารถประเมิน Demand ที่เข้ามาใหม่ได้นะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเรา อนุมานแบบง่ายๆแล้วกันนะแบบอาจจะกึ่งๆโลกสวยหน่อยเนี่ย Demand ใน Bitcoin เนี่ยจะต้องมากขึ้นกว่ารอบครั้งก่อนเพราะคราวนี้มันมี Player ใหม่สามารถที่จะเข้ามาได้แล้วนั้นก็อาจจะมองได้ว่ารอบนี้ก็อาจจะสูงกว่าตัวเลข 150,000 ดอลลาร์นะครับที่ทาง Pantera Capital เนี่ยเขาได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ก็อาจจะเป็นไปได้การที่ราคา Bitcoin เนี่ยมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันได้ price in กับ2ปัจจัยหลักไปแล้ว นะครับก็คือการมี Bitcoin ETF กับการมี Halving นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เฝ้ารอนะครับว่า วันที่ 20 เมษายนเนี่ยราคา Bitcoin จะ พุ่งแบบ Parabolic ต่อเลยหรือว่าจะมีการเทขายเนี่ยต้องบอกว่าการที่เกิด Bitcoin Halving คือช่วงรอยต่อเนี่ยของการเข้าสู่ยุคใหม่เนี่ย มันไม่ได้มีผลในเชิงราคา นะครับมันมีผลในเชิงกลไกครับ ถ้าเป็น altcoin เหรอต้องดูว่า Bitcoin เนี่ยเขามี movement ยังไงหลัง halving ด้วยนะซึ่งมันอาจจะออกเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีการลากราคาขึ้นไปก่อนหรือลากต่อจากนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่า ในช่วงประมาณไตรมาส2ไตรมาส3เนี่ยเราจะยังไม่เห็น Bitcoin ที่ขึ้นไปแตะหลักแสน อาจจะเป็นไปได้ว่าขึ้นไปถึงหลักประมาณ 80,000 90,000 แล้วอาจจะมีการพักฐานสักระยะเวลาหนึ่งหรืออาจจะออก sideway นะครับผมฝากไปถึงนักเทรด Meme Coin ก่อนแล้วกันนะครับก็ จริงๆแล้ว Meme Coin สามารถเล่นได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเรากำลังเล่นกับอะไรนะก็คือแนะนำว่า อย่าไล่ราคาถ้าคุณหวังจะเรียกว่ากะรวยจาก Meme Coin จริงๆเนี่ยนะครับ อย่าใช้เงินเยอะแต่ส่วน Bitcoin เนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว Upside ก็เริ่มจะจำกัดแล้ว นะครับอยากให้มองเป็นการสะสมความมั่งคั่งระยะยาว